ค่ะ เรามาดูวิธีการใช้งานของไดโวยี่ห้อ KAYANA ปั๊มแช่กระแสตรงขนาด 12 โวลต์ ความแรง 160 วัตต์กันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นขนาด 1 นิ้วนะคะ ในกล่องเราจะแถมที่คีบให้สำหรับไปต่อ solar cell หรือแบตเตอรี่นะคะ เครื่องนี้สามารถต่อกับแผง solar cell ได้ และก็แบตเตอรี่ แต่วันนี้เราจะจำลองด้วยการต่อกับ switching ก็คือเป็นตัวแทนของแบตนะคะว่าการต่อกับแบตแล้วความแรงของน้ำจะประมาณไหนนะคะ เรามาลองดูกันเลยว่า ถ้าเราจุ่มน้ำแล้วความแรงจะประมาณไหน เรามาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะเราต่อกับสายยางขนาด 20 เมตรนะคะ ความแรงของน้ำเรามาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเราต่อกับแบตเตอรี่ความแรงของน้ำจะขนาดนี้นะคะ อันนี้จะเป็นตัว 12 โวลต์ 160 วัตต์นะคะ สำหรับรดน้ำต้นไม้หรือดูดน้ำออกจากบ่อก็ได้นะคะ คุณลูกค้านี่ค่ะ ความแรงของน้ำ ถ้าลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ